จะมาพูดถึงในส่วนของ street soccer นะครับ ซึ่ง street soccer เนี่ยก็คือการเล่นบนพื้นดิน ถ้าในต่างประเทศเขาจะเรียกว่า ground move นะครับ ground move หมายความว่าการสัมผัสบอลแล้วคลึงบอลไว้ตลอดเวลาด้วยเทคนิคต่างๆนะครับ ถ้าท่าพื้นฐานของ ground move ก็จะมี แอคก้านะครับ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของ street soccer ทั้งหมดเลยนะครับ ก็มีท่า basic ทั่วไปก็มีท่า sleeve นะครับ ท่า stop ball
สวัสดีครับสำหรับวันนี้ครับคุณวุฒิ Around the World มีอะไรอยากจะฝากถึงท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านบ้างครับ
ก็อยากให้เพื่อนๆน้องๆเด็กรุ่นใหม่นะครับได้เข้ามาเล่น street soccer กันเยอะๆนะครับ เพราะว่าเป็นกีฬาที่รู้จักกันดีในต่างประเทศนะครับ แต่ว่าบ้านเรายังเล่นน้อยอยู่นะครับ ซึ่งถ้าได้เล่นแล้วเนี่ยก็จะทำให้ได้พัฒนาทักษะของฟุตบอล แล้วเอาไปใช้กับบอลของแบบที่เราเล่นก่อนหน้านี้ ทำให้ครองบอลได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะครับ
สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับนัทจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับกีฬาที่ใช้ความสวยงามและทักษะในการเล่น ซึ่งจะเป็นชนิดกีฬาอะไรนั้นนะครับ ก็ต้องติดตามกับคนนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็คือคุณวุฒิ Around the World นะครับ ซึ่ง ชื่อเสียงนี้ได้มาอย่างไรครับ
อ๋อ อันนี้เป็นท่าพื้นฐานของกีฬาของ street soccer
ครับ
หรือ freestyle soccer ที่เป็นส่วนหนึ่ง จะเป็นท่าพื้นฐานคือการควงบอล
ครับ
ท่ามันจะเป็นท่าที่ว่าเหมือนเปรียบเสมือนว่าลูกบอลเป็นลูกโลก แต่ว่าขาเราจะมีการวนรอบ
คุณวุฒิครับที่ไปที่มาของ street soccer นะครับเป็นยังไงครับ
ที่มาที่ไปของ street soccer จุดเริ่มต้นของมันก็คือเริ่มต้นมาจากนักเตะที่ทุกคนรู้จักกันดีก็คือเดียโก้มาราโดน่า
ครับ
ซึ่งเขาเล่นด้วยทักษะที่สวยงาม โดยใช้ทักษะในการผ่านคู่ต่อสู้ด้วยพื้นที่แคบๆออกไปได้ ซึ่งพอตรงนี้มีมาราโดน่าเป็นต้นแบบก็มีให้มีคนเอาเทคนิคของมาราโดน่าไปฝึกเพิ่มเติมต่อ
ครับ
ตามท้องถนนต่างๆ
ครับ
ก็เล่นด้วยความสวยงาม เล่นด้วยการที่ จะไม่ใช้กำลังในการปะทะ ใช้ฝีมือล้วนๆทักษะล้วนๆ
ครับ
Breaker Futsal Trick trick cool cool เปลี่ยนคุณให้เป็นเทพ
Around the world 1. เลี้ยงบอลไปข้างหน้าพร้อมสับขาหลอก 2. ดึงบอลและตวัดบอลขึ้นด้วยท่า Around the world 3. แตะบอลกลางอากาศให้อ้อมตัวคู่ต่อสู้พร้อมวิ่งไปรับบอล
ท่าที่ว่ายากผมทำได้ คุณก็ทำได้ Breaker Futsal Trick โปรดติดตาม trick ต่อไป
สวัสดีครับ พบกับผมวุฒิลาเดเวอร์นะครับ วันนี้จะมาสอนท่าเทคนิคฟุตบอล street soccer นะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้จะสอนท่าชื่อว่า sidebreaker นะครับ เป็นของทางสกิลทวินนะครับ เป็นชุดท่าซีรีส์นะครับ ก็เดี๋ยว เราไปลองดูตัวอย่างกันครับว่า มีท่าสาธิตยังไงกันบ้างไปดูกันครับ
We turning up, 'cause you already know they double cup. We turning up, 'cause you already know they double cup. We turning up, 'cause you already know they double cup.
ครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาบท การฝึกนะครับ ก็อยากจะฝากเรื่อง กติกาเบื้องต้นก่อนสองสามหัวข้อนะครับคือเรื่องแรกคือเรื่องชื่อท่านะครับอย่าไปยึดติดตายตัวว่ามันชื่ออะไรนะครับขอให้เราทำตาม ท่าที่เรามั่นใจว่าเราทำถูก นะครับ แค่นั้นพอ2วิธีการฝึกนะครับก็สามารถฝึกได้หลากหลายรูปแบบอย่ายึดติดนะครับว่าต้องฝึกอย่างงู้นอย่างนี้ก่อนอะไรเงี้ยขอให้ทำแล้วออกมามันได้เหมือนกันประมาณนี้คร่าวๆครับผม เชิญครับ ครับก็เดี๋ยวมาดูวิธีการฝึกท่า sidebreaker นะครับว่า จะมีขั้นตอนการฝึกยังไงกันบ้างนะครับ ก็เริ่มต้นเลยนะครับขั้นตอนที่1นะครับ เราจะต้องมีการ เลี้ยงบอลก่อนนะครับเลี้ยงบอลพื้นฐานครับ เลี้ยงไปหรือจะข้างซ้ายด้วยนะครับ เพราะบางครั้งอาจจะ เริ่มต้นนะครับจากการเลี้ยงก่อนแล้วก็อาจจะแตะซ้าย หนึ่งทีนะครับ เสร็จแล้ว พอเราเลี้ยงไปเนี่ย จังหวะต่อไปเนี่ยเราต้องมีการกระโดดเหยียบบอลนะครับ ปึ๊บเหยียบ นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับตอนที่2ก็ได้นะครับ1เลี้ยง2เหยียบ นะครับแต่อันนี้มันดูเหมือนง่ายนะครับแต่เวลาที่ทำจริงๆเนี่ยมันต้องใช้ความรวดเร็วนะครับความ มี speed เข้ามาเกี่ยวข้องมันจะทำให้ท่าเนี่ยมีโอกาสหลุดได้นะครับ คือโครงสร้างเนี่ยมันง่ายนะครับก็คืออันนี้ผมมาอธิบายส่วนโครงสร้างแต่ว่าความยากมันอยู่เรื่องความรวดเร็วนะครับ ต่อไปนะครับ เหยียบปุ๊บขั้นตอนต่อไปนะครับให้เรากระโดด นะครับกระโดดพร้อมดึงบอลมานะครับ เพื่อให้ขากระแทกกัน กระแทกบอลไปข้างหน้าได้นะครับ ไปนะครับ เลี้ยงซ้ายเหยียบ กระโดด อย่างนี้นะครับ ซ้ายสามนะครับ ทางซ้ายเหยียบ กระโดด รอบนะครับ ซ้าย เหยียบ กระโดดอย่างนี้นะครับเราเหยียบไม่ทันนะครับ พอขั้นตอนที่3ได้แล้วเนี่ย เราต้องดูต่อไปว่า ซ้ายสี่คือจะเป็นท่าพื้นฐานของฟุตบอลฟุตซอลนะครับคือจะมีการ ดึงบอล พร้อมแตะมาด้านนี้ นะครับ ดึงบอลกระแทกพร้อมมาด้านนี้นะครับ ผมอธิบายเป็นขั้นตอนเดียวเลยนะครับบางทีอาจจะเป็น4หรือ5ก็ได้อย่างที่บอกไปแล้วว่าไม่มีอะไรตายตัว แค่ไป นะครับ พร้อมกับ ดันบอลออกไปนะครับ ให้ยาวด้วยนะครับมันจะเป็นการหลอกคู่ต่อสู้ อย่างนี้ได้ยิ่งดีนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนที่4ตัวนี้ มันเป็นท่าพื้นฐานนะครับที่ทุกคนต้องมีถ้าเกิดจะฝึกท่าฟุตหนึ่งนะครับ เราจะมารวมกันเราก็มีการ เลี้ยงซ้ายดึงบอลตัวแตะเหยียบ และดันมาด้านนี้นะครับ มันก็จะได้ท่าของ sidebreaker เข้ามานะครับ ดึงบอลแตะเหยียบ อีกรอบนึงครับ ซ้ายดึงบอลแตะเหยียบอันนี้เบาไปนะครับ เหยียบ ซ้ายไปด้านนี้ นะครับนี่ก็คือขั้นตอนโครงสร้างของมันทั้งหมด นะครับส่วนที่เหลือ เดี๋ยวไปดูวิธีสาธิตกันนะครับว่าถ้าให้สมบูรณ์แบบเป็นยังไง ไปดูกันครับ ครับก็ ทิ้งท้ายก่อนจากกันนะครับ ก็อยากให้ผู้ที่ฝึกฟุตบอลนะครับ หรือพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับให้เน้นเรื่องพื้นฐาน ฟุตบอลก่อนนะครับเรื่องการเดาะบอลนะครับเพราะถ้าท่านทำการเดาะบอลได้เนี่ย หรือเด็กที่ฝึกเนี่ยก็จะมีพื้นฐานที่ดี เวลาลงบอลในสนามจะ control บอลได้หมดนะครับ แล้วก็เด็กที่โตไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่ฝึกแล้วนะครับแต่เขาไม่ยอมเดาะบอลก่อนเนี่ย เขาจะข้ามขั้นไปเลย นะครับ ก็ฝากไว้ว่าให้ไปลองฝึกเดาะบอลให้ดีนะครับ ก็ดูสังเกตได้จากนักเตะระดับโลกทุกคนนะครับจะเดาะบอลได้หมดนะครับผม โอเคก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมเจอกันครับ ครับ ก็ทิ้งท้ายช่วงนะครับ ว่าเนื่องจากว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับเป็นเรื่องของ การฝึกฝนนะครับผมก็เลยอยากว่าเผื่อคลิปนี้ที่ผมทำมาเนี่ยเพื่อจะให้น้องๆเนี่ยเด็กๆรุ่นใหม่ได้เอาไปฝึกฝน พัฒนาฟุตบอล เทคนิคด้านนี้มานะครับเพื่อเอาไปนำไปใช้ต่อยอด แต่ปัญหาคือว่าหลังจากที่ฝึกไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นเรื่องที่บอกว่าเรื่องเดาะบอลอะไรเงี้ยถ้าไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมี part นึงนะครับเป็น part ของ พวกลูกยกบอลอะไรพวกนี้มันจะทำให้ยากต่อการใช้งานนะครับถ้าเกิดไม่มีพื้นฐานเรื่องการเดาะบอล นะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่ฝึกแล้วดูคลิปผมแล้วเนี่ยรู้สึกว่า มันฝึกได้ง่ายก็อาจจะมีการไปพัฒนาต่อยอดหรือรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับเป็นทีมอะไรเงี้ยนะครับแล้วมีปัญหายังไงเนี่ยก็อยากให้ ปรึกษากันได้จะปรึกษาทางผมก็แล้วแต่เดี๋ยวผมจะช่วยดูให้นะครับว่า จะสร้างกลุ่มยังไงอะไรกันเงี้ยแต่ปัญหาเวลามันมีการรวมทีมหรือรวมกลุ่มเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่อง วิธีการทำงานนะครับ ก็อยากให้นึกถึงเกี่ยวเรื่องวิธีการให้เครดิตนะครับหรือระบบการให้เครดิตที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือ ให้เครดิตเข้ามาถึงว่าแหล่งที่มาที่ไปเนี่ยว่าวิธีการเอาข้อมูลของเขาเนี่ยมายังไงเช่นวิธีการฝึกฝนนะครับ ท่าต่างๆอะไรเงี้ยนะครับไปของใครมาอะไรก็อยากให้ reference อ้างอิงถึงตรงนี้ให้ได้นะครับแล้วก็ปัญหาหลังจากที่มีการรวมตัวแล้วเนี่ยว่าจะเกิดปัญหาเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ จากปัญหาที่ผมเจอมาเช่นว่ามีการแบบมาโจมตีผมเกี่ยวเรื่องว่าการเข้าไปถามราคางานนะครับเวลารับงานอะไรเงี้ยพอหลังจากที่ฝึกไปแล้วเนี่ยก็จะมีราคางานเกิด การจ้างงานเกิดขึ้นนะครับ ก็ไม่อยากให้แบบว่าไปข้าม step ข้ามขั้นตอนกันนะครับเช่นอย่างที่ผมเจอมาคือมีการ ข้ามหน้าข้ามตาเข้าไปถามราคางานอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันก็เป็นผลไม่ดี ไอ้ส่วนเนี้ยมันไม่เกี่ยวหรอกครับว่าใครจะรับเยอะน้อยมากน้อยขนาดไหนก็คือเป็นเรื่องกติกามารยาทนะครับการอยู่ด้วยกันอย่างมีมารยาทนะครับ ก็อยากให้คำนึงถึงตรงนี้ให้รู้จัก ขั้นตอนตรงนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะไป ข้าม step อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ฝากตรงนี้ไว้เดี๋ยวตรงส่วนนี้เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มอีกทีละกันถ้ามีใครมีข้อสงสัยตรงนี้นะครับก็อยากให้แบบว่า อยู่ด้วยกันแบบอย่างโอเคหน่อยไม่มีการไปมีผิดมารยาทกันนะครับหรือข้าม step อย่างที่ผมเจอมานะคือมีการถามราคางานแล้วก็มีการมาโจมตีกันอะไรเงี้ยครับไม่อยากให้เป็นแบบนั้น นะครับก็เดี๋ยวฝากทิ้งท้ายไว้ประมาณแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงว่ากันต่ออีกทีแล้วกันถ้ามีอะไรเพิ่มเติม